เด็กๆที่บ้านกำลังทำอะไรกันอยู่นะ ตามกุ้งมาค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศที่สวนเป็นแบบที่เห็นนี้เลยจ้าสองพ่อลูกจะพาไปเก็บตะไคร้ต้นหรือว่าตะไคร้เม็ด
สอง
ปีนี้เนี่ยค่อนข้างหากินยากมากๆเลย ราคาก็แอบแพงด้วยนะ ลิตรหนึ่งก็ตกอยู่ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ บาท ต้นนี้ถ้าไม่อยู่ที่สวนตัวเองก็คงไม่เหลือค่ะ พ่อบอกว่าจะปล่อยไว้ให้แก่ๆแล้วจะเพาะเมล็ดดูหักมาสองกิ่งแค่นี้พอค่ะ
ก็
วันนี้จะนำไปทำน้ำพริก เม็ดแก่ๆโตเต็มที่เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงส่วนกลิ่นของเขาอะค่ะ
ส่วน
ก็เหมือนตะไคร้กอที่เราปลูกไว้ที่บ้าน ได้มาสองกิ่งนะคะ ก็เดินกลับไปที่กระต๊อบ แต่ตอนนี้กระต๊อบมองไม่เห็นแล้วค่ะ มืดไปหมดแบบนี้ ที่เห็นใบสีเขียวๆนี้ก็คือต้นบัวหิมะนั่นเองใครที่อยากกินหัวบัวหิมะก็ไปเดือนตุลาเป็นต้นไปนะ
ใคร
กลับมาถึงกระต๊อบนะคะ พ่อก็จัดการมัดให้แบบนี้ กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ขอใช้แรงงานเด็กๆให้ช่วยเด็ดซะหน่อย อย่างที่บอกเลยค่ะ ครอบครัวคนจีนเนี่ยจะเป็นครอบครัวใหญ่ นี่ก็เป็นหลานๆตั้งอกตั้งใจช่วยกันเด็ดมากๆ
ตั้ง
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วน้ำพริกตะไคร้เม็ดหมูสับเนี่ยทำง่ายมากๆพริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้เม็ดนำไปคั่วคั่วทุกอย่างพอให้มีกลิ่นหอมเท่านั้นก็พอนะคะ
น้ำ พริก คั่ว
จากนั้นก็นำมาตำให้ละเอียด ตำละเอียดได้ที่แล้วก็นำไปผัดในน้ำมัน จากนั้นก็ใส่หมูสับตามลงไปผัด ปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือแล้วก็ผงนัวก็พอนะคะ จากนั้นก็ผัดหมูสับให้สุกเป็นเมนูน้ำพริกง่ายๆ
เป็น
แต่หอมอร่อยมากๆ กุ้งเนี่ยชอบกินต้องตักกินทีละน้อยนะ
แต่
เพราะว่ากลิ่นของตะไคร้เม็ดเนี่ยค่ะ มันจะฉุนขึ้นจมูกมากๆ ใครที่สนใจอยากทดลองปลูกเนี่ยถ้ากุ้งเพาะเมล็ดเป็นต้นกล้าสำเร็จนะคะ
เดี๋ยว
จะมาแจ้งพี่ๆเพื่อนๆทุกคนให้ทราบกันนะ